เชิญทุกท่านพบกับ Hilux Revo ใหม่ ยนตรกรรมที่ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ในงาน Hilux Revo ยอดกระบะท้าประลอง พบกับความมันเต็มขั้น วันเสาร์ที่ สิบ และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ณ ลานจอดรถบิ๊กซีสมุทรสงคราม ร่วมพิสูจน์สมรรถนะที่เหนือชั้น พร้อมขุมพลังใหม่ที่ปฏิวัติความแรงกว่าที่เคยแรง ปฏิวัติความเหนือชั้นทุกการทรงตัว ร่วมท้าพิสูจน์ประสบการณ์การขับขี่สุดเร้าใจ พร้อมสัมผัสและใกล้ชิดกับดาราสุดฮอต นิว วงศกร กับช่วงดาราท้าประลอง เพลิดเพลินกับความบันเทิงพร้อมรับของที่ระลึกสุดพิเศษมากมาย งานนี้พลาดไม่ได้ Hilux Revo ยอดกระบะท้าประลอง วันเสาร์ที่ สิบ และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ณ ลานจอดรถบิ๊กซีสมุทรสงคราม ถ้าคุณกล้า รีโวท้าประลอง งานนี้ชมฟรีตลอดงาน Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต